คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวเซอร์ไพรส์เพื่อนนะครับผมก็แบบว่าวันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันอยู่ที่ทุ่งนาผมก็มาแวะซื้อเต็นท์อยู่นะครับเพิ่งได้ครับผมก็เบิ่งเต็นท์นะครับผมเต็นท์ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
430ครับออกคนละครึ่งครับ
รายการคนละครึ่งใช่ไหมครับ
โครงการคนละครึ่งท่านประยุทธ์แล้วครับผม ก็วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะตอนนี้เราก็เพิ่งซื้อเต็นท์เสร็จนะครับผมก็เราจะไปซื้อเค้กครับผมซื้อเค้กอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับผม
บางคนก็ว่า บ้า บ้า บ้า
แบบว่า คือช่วงนี้เพื่อนเราทำงานหนักนะผมก็แบบไม่มีเวลาจัดงานวันเกิดนะครับผมก็วันนี้เราจะเลยมาเซอร์ไพรส์ครับผมแต่เราจะแบบเตรียมการกันไว้ก่อนเหมือนไปปิกนิกกันชิวๆครับแต่วันนี้เราจะมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ก็เราดูว่าเราจะเซอร์ไพรส์เพื่อนเราได้ แบบ น้ำตาไหลไหมครับแบบ ถึงที่ร้านนานาเค้กแล้วนะครับผม วันนี้เราจะแบบเซอร์ไพรส์เพื่อนทั้งทีก็ต้องซื้อแบบจัดเต็มนะครับผม เอาแบบถูกสุดนะครับผม
บ่แมนบ่แมน
มันทำไมไม่เปิดครับ
บ่แมนบ่แมน
ตัวไหนเอาอันไหนเอาตัวไหน
มันอยู่ในนั้น
เรามาเบิ่งเค้กครับผม
มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน
เอามะพร้าวอ่อนนะครับผม
ใช่ครับมะพร้าวอ่อน
เขียนครับ
เอซื้อบ่
แบบวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์โปรดิวเซอร์ทั้งทีนะครับผมเราต้อง42 ปีครับผม ไม่ใช่แล้วครับ24 ปีครับ นี่เป็นเฮดบีดีครับผม อ๋อต้องเอาเทียนนำนะครับ
บ่ต้อง
นั่นไม่ต้องบอก
มันมีเทียนอยู่แล้วนะ24นั่น
ใช่
นี่ดิมันมองจุดอยู่เออ
คือมันมีเทียนอยู่แล้วครับ ครับตอนนี้เราก็รอเค้กครับผมก็ ยะไอ้ยะตอนนี้เพื่อนเราก็ถึงบ้านแล้วนะผมก็ รอกันสักครู่แล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนที่ทุ่งนา
ปากกองเป็นลมแล้ว
รอกันครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงทุ่งนาแล้วผมก็
ซกมวยมากบอกพี่
ชกมวยเพิ่งมาครับผมนี่เต็นท์ใหม่ถ้าเราซื้อมาผมก็เด็กครับคนนี้ไม่ใช่เพื่อนเป็นเด็กผมนะครับผม
ไฟลวกขา
อันนี้คือเพื่อนผมนะครับเพื่อนเอดูหน้ามันครับบักโปรดิวเซอร์ครับผม
โอ้
นี่ครับนี่เพื่อนโอ่งครับผมไม่ได้เจอกันมาหลายปีครับผมเหมือนเดิมครับโอ่งเหมือนเดิมนี่เพื่อนเทพผมครับไม่ได้เจอกันมาหลายปีดูบุหรี่จัดเหมือนเดิมครับผมนะครับผมก็นี่เป็นบรรยากาศแคมปิ้งครับผมดูกองเฟืองครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ กองไฟกองไฟ
ไฟครับผม
กองเฟือง
ร้อนมา
ดูเอง
หอม
ไม่ไล่บอล
เฮ้ย ลมแห้งมากครับตอนนี้แก้วหล่นเลย
แก้ว ผมลูกพี่ครับผม
นี่เป็นเต็นท์ที่เราซื้อมาใหม่อีกแล้ว หอมมากเลยครับดูครับดูวิธีกางเต็นท์ครับผม
อีเหี่ยวเหี่ยวปะ
เอ้า เฮ้ยนี่ขาจับมัน
กับขาอันตั้งดินดิ
ดูวิธีกางเต็นท์นะครับผม ปัดแม
โอ่้กลางอย่างนี้ครับโอ้โห
โอ้โห ดูสิครับผมดูวิธีนอน
โอ้โหกลางเต็นท์ใหม่ครับ
โอ้โห อันนี้เขาเอามาไว้ให้ห่มนะครับโอ้โห450 450ครับผมผมซื้อที่เลิงนกทาเลิงใหม่นะครับผมร้านอยู่ตรงข้ามตลาดแม่ลำไยนะครับผม450ดูสิครับโอ้โหคุ้มมากเลยครับเต็นท์ผมสุดยอดมากเลยครับดูสิครับแม่เนื้อผ้าอย่างดีเลยนะดูสิแม่ สุดยอดเลยทีเดียวเคยเห็นเต็นท์แบบนี้หรือเปล่าโยนมาแล้วนอนได้เลยโอ้สุดยอดมากเลยครับผมโอเคครับเราไป
อาการเริ่มหนักแล้วลูกพี่กู
หนักแล้วครับไม่ใช่แล้ว เด้งครับ
อาการหนักแล้วลูกพี่กู
พับพวก เนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้ครับผม ครับผมขึ้นแบบ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไป คนที่นี่มันต้องการมึงเว้ย
ไอ้นั่นไงที่มันซ้อมแม่
จะไปไหนก็ไปเลยขึ้นแล้วครับลูกน้องขึ้นแล้วขึ้นหรือยัง
ปีพี่ทางเขาห้อง
โอ้แนวห่วงนะ
ใช่เราไม่มีแนวห่วง
ต้องเอาแนวห่วงไม่เป็นไรแล้วลองห่วงตอนดึกก็ได้ผมก็ต้องดูข้างในรีวิวข้างในก่อนนะครับผม
เราไปดูข้างในก่อน บอกเลย ซื้อมาตั้ง300,000
รีวิวข้างในก่อน
พอ
เอาข้างในก่อนครับ สวัสดีครับ อีกสักพักเราก็จะไปเอาเค้กนะครับผมเพื่อมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวนะครับผมก็รอสักพักแล้วผมจะเข้าไปเอาเค้กแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ลองดูว่ามันจะซึ้งขนาดไหนนะผมรอดูครับผมโอเคครับ ขับอีเวฟฮางเข้ามาเอาเค้กให้เพื่อนนะครับผมแม่ก็จากใจนะครับ ขี่อีเวฟมาชิวๆนะครับผม ตอนนี้มันคงยังไม่รู้ครับผมก็ เราเอาเค้กเสี่ยงไว้ในตู้เย็นนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านผมแล้วเนี่ย มืดครับมืดมากเลย ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้ว ผมเสี่ยงเค้กไว้ในตู้เย็นนะครับผมก็มาดูเค้ก เดมเดมเดม นี่ครับผมเสี่ยงเค้กไว้ในนี่ครับ นะครับผม เนี่ย ครับ เนี่ย ผมเสี่ยงไว้ในตู้เย็นนะผมจะเอาไปเซอร์ไพรส์แบบ
คือมันแบบมันเดินทางมาคนเดียวแบบจากใจมากผมก็เลยให้เต็มที่จากใจเหมือนกันนะผมรอดูครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงไอ้อะไรวะทางเข้านาผมแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะเป็นเค้กนะครับผม เราจะเดินเข้าไปเพื่อไม่ให้ โปรดิวเซอร์มันรู้นะครับผมเพื่อนนะครับผมก็วันนี้เพื่อนเรามาจากใจก็มีความสุขมากเดินทางมาคนเดียว100 โลครับผม ก็เราจะค่อยๆถือเข้าไปแบบจากมุมมืดนะครับผมวันนี้ยกพลทหารนะผมเราเตรียมกันมาแบบ
จัดไปครับ
จากใจนะครับผมเรารอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงผมเข้าไปเจอกันเลยครับผม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เอาอีกรอบครับผมอีกรอบนะครับช่วยกันนะครับผม Day to you ขอกีตาร์นะครับผม เอาขอกีตาร์นะครับ นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ ต้องแทนเข้ามาครับ ก็เนื่องจากว่าที่เพื่อนบอกว่าอยากมาจัดวันเกิดอยู่บ้านนะครับผมก็แต่เพื่อนแบบ ไม่ว่างนะผมแบบก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้มาจัดกัน วันนี้เราก็ทำการเซอร์ไพรส์เพื่อนนะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนนะทุกคนไม่รู้เลยครับวันนี้ เรานะครับ ก็
อย่าร้องไห้สิพี่
เซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะครับผมวันนี้ก็
พี่อย่าร้องไห้
ยังไงก็ให้มีความสุขมากครับผมคืออยากให้เพื่อนประสบความสำเร็จทุกอย่างครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับวันนี้ก็เพื่อนมาจากใจเราก็จัดให้จากใจครับผมวันเกิดถึงจะไม่ได้จัดถึงวันตรงกับวันเกิดแต่วันนี้เราก็จัดจากความรู้สึกจากใจนะครับผม บางคนจัดตรงวันเกิดแต่ไม่มีความรู้สึกทางใจโอ้ไม่มีความหมายนะครับผม ครับผมไว้พรแล้วก็เป่าเลยครับผม
เปล่าครับไว้พรสาธุสั่ง
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้แม
เบิ่งซื้อนะเบิ่งซื้อ่นะแล้วเบิ่งซื้อนะ
ก็จะมีกลิ่นปากนิดนึงนะ
นะครับผมนะครับชื่อนะครับก็มันจะยุ่งๆยากๆหน่อย
24นะครับ
นะครับ24นะครับผม โปรดิวเซอร์นะครับผมโปรดิวเซอร์เอนะครับผม
โอ้โห โปรดิวเซอร์เลย
โปรดิวเซอร์นะครับผมชื่อนะครับอะไรเออะไรนะครับผมอ่านชื่อเพื่อนไม่ออกครับผม
เต้ ณัฐพลนะครับ
นะครับผมก็
โอ้ยขอบใจมากไหนบอกไปนวด
ขอความรู้สึกเพื่อนนะครับวันนี้ก็เป็นยังไงครับมาทุ่งนาช่างต้น คือเราแบบไม่ได้เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันมาแบบตั้งแต่ เยาว์วัยหรือนานนะครับผมเราเป็นเพื่อนที่รู้จักแบบ ห่างๆเหินๆนะครับผมแบบแต่ แต่ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกดีมากนะครับเพื่อนพลทหารนะผมเอาปีเตอร์วางกล้องก่อนเอ้ยวางอันนี้ก่อนมารีวิวเพื่อนกันครับผม
คาตาเราจะไหม้นะเนี่ย
นะ นี่วันนี้เราอยู่เพื่อนทหาร นี่เป็นเพื่อนทหารนะผมนี่
รู้สึกซาบซึ้งครับขอบคุณที่จัดวันเกิดให้ผม
คือบรรยากาศที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากนี่เป็นเพื่อนที่อยู่ในกรมทหารแบบ
ครับ
ปี2 ปีนะกว่าจะได้เจอกันนะผมก็วันนี้นี่เป็นเพื่อนนะครับผมเป็นศิลปินนะครับผมศิลปินที่ยังไม่มีใครรู้จักอนาคตอาจจะรู้จักเป็นเพื่อนโอ่งที่เคยไปร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกนะผมก็นานมากครับผมวันนี้ก็ รู้สึกดีนะครับผมนี่เป็นเด็กนะครับผม นี่เป็นน้องเปียวนะครับผมน่ารักมากเลย
เพ่ยค่ะน้องเพ่ยค่ะ
<laughs> นะครับสำหรับเอาวันนี้ก็ อ๋ออยากจะถามเพื่อนเฮ้ยปีเตอร์
ไปไปไป
เอาละครับผม ก็วันนี้ผมก็ทำสำเร็จนะครับผมสำหรับการที่ผมวางแผนมาทุกอย่างก็ วันนี้เงินไม่ใช่เงินเยอะครับผมกล้าบอกแล้วว่าเงินผมไม่ใช่เงินเยอะก็ไม่หลายร้อยบาทนะครับผมแต่แบบว่าเป็นไงครับเพื่อนความรู้สึกเป็นไงครับ
ผมแบบรู้สึกดีมากไม่
นะครับผมเป็นวันเกิดเพื่อนแบบไม่มีโอกาสจะได้จัดด้วยกันนะครับผม
ครับใช่
วันนี้เลยแบบเป็นโอกาสที่แบบเรา อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ไม่เหนื่อยมากครับผม แต่ก็ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ของเราแบบ โอเคครับไม่มีอะไรมากมายบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะผมขอบคุณทุกคนนะครับผมก็ เฮ้ยเหนื่อยจังวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดไม่ออกเลย
เป็กครับเป็กเป็ก เป็กเป็กชด
นะผมชวนนะครับผม เย้เจอนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่างต้นนะครับผมแล้วเจอกันอีก10 ปีข้างหน้าผมต้องหัวงอกแน่นอนถ้าคุณไม่รีบกด subscribe ให้ผมนะครับผมโอเคครับ